ของเยอะ ของกระหลายคนกระหลายพี่น้องจ้า ของพันสิพามาเบิงเทียนน้ำมนต์พี่น้องจ้า นี่เทียนน้ำมนต์ก็มีถ้าเทียนน้ำมนต์ต้องมีห่อกระดาษแบบนี้เนาะนี่เพื่อสิพันกระดาษไว้จ้ะอ่ะเอ้เนาะ ของหลายอยู่พี่น้องมาโซนนี่ก็จะเป็นพวกกระดาษทิชชู่เนาะ เป็นกระดาษทิชชู่เป็นหลายๆอย่างหลายๆแนวพอแรกเอาไปสักห่อมนต์บ่แม่นเทียนขาวเทียนไขว่าพี่น้องเด้อว่าแม่นเทียนแบบนี้เด้อจ้ะเพิ่นว่าสีขาวสีขาวอยู่จ้ะแต่บ่บ่แม่นแบบนี้เนาะบ่แม่นแบบนี้จ้ะเทียน ถ้าเทียนน้ำมนต์ต้องห่อ
เสียงพูดออกมา
ว้าว นี่แหละจ้ะ
ขอบใจ
ธรรมะสอนใจไปด้วยเนาะพี่น้องจ้ะ
ขอบใจเจ้ามากนะ ข้าไม่ทำอะไรคนที่มีบุญคุณหรอก อย่ากลัวข้าเลย
ขอบคุณทุกการรับชมคลิปให้พ้องพันในพี่น้องเด้อเบิ่งคลิปให้จบแล้วอย่าฝ่าเรียนผ่านพี่น้องจ้าถ้ามีอันแนวสนับสนุนก็เบิ่งแนวสนับสนุนให้พ้องพันนำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณมากมายนะจ้าเริ่มๆทุกเทียนน้ำมนต์ที่ห่อกระดาษแบบนี้พี่น้อง นี่ละจ้ะเพิ่นห่อกระดาษแบบนี้ล่ะคือว่าเทียนน้ำมนต์ ถ้าเทียนธรรมดาก็สิเป็นสีเหลืองๆถ้าเพิ่นบอกว่าซื้อเทียนได้แล้ว
ลุกขึ้นเถิด
ได้แล้ว
เจ้าพูดได้ด้วยหรือ
อือ
นี่ข้าไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม
จ้ะ
เจ้าคงไม่ใช่จระเข้ธรรมดาแน่
ธรรมะสอนใจพี่น้องจ้ะ ก็สิมีธรรมะสอนใจมนต์บ่แม่นเทียนขาวเทียนไขว่าพี่น้องเด้อว่าแม่นเทียนแบบนี้เด้อจ้ะเพิ่นว่าสีขาวสีขาวอยู่จ้ะแต่บ่บ่แม่นแบบนี้เนาะบ่แม่นแบบนี้จ้ะเทียน
เจ้าเป็นใครกัน
ถ้าเทียนน้ำมนต์ต้องห่อ
หน่อย เอาไว้หน่อยเธอคงจะ
นี่ละจ้ะ ได้อีกแล้วพองพันก็สิมาหาตัวบัดนี้
ยังถามอีกว่า
ของหลายอยู่
หน่อยนั้นคืออะไร เธอกลับมา
ได้เลยถ้าเทียนน้ำมนต์ต้องมีห่อกระดาษแบบนี้เนาะนี่เพิ่นสิพันกระดาษไว้จ้ะอ่ะถ้าเทียนน้ำมนต์ต้องมีห่อกระดาษแบบนี้เนาะนี่เพิ่นสิพันกระดาษไว้จ้ะอ่ะ
ก็เลยถามไปว่า
เรียบเรียบร้อยไปกลับบ้านพี่น้องจ้ะ
มีคนมาชอบพอเจ้า
หลายอย่างหลายแนว
ด้วย
หอบเต็มหอบพี่น้องพงพันบ่ได้ตะกร้ามาเนาะ บ่ได้กระตามาพี่น้องเทียนน้ำมนต์ที่ห่อกระดาษแบบนี้พี่น้อง นี่ละจ้ะเพิ่นห่อกระดาษแบบนี้ล่ะคือว่าเทียนน้ำมนต์ ถ้าเทียนธรรมดาก็สิเป็นสีเหลืองๆถ้าเพิ่นบอกว่าซื้อเทียนน้ำเทียนน้ำมนต์ที่ห่อกระดาษแบบนี้พี่น้อง นี่ละจ้ะเพิ่นห่อกระดาษแบบนี้ล่ะคือว่าเทียนน้ำมนต์ ถ้าเทียนธรรมดาก็สิเป็นสีเหลืองๆถ้าเพิ่นบอกว่าซื้อเทียน ดีจ้าพี่น้องจ้า
โผล่ตวาดน้ำ
เขามินิมาร์ทอีกแล้วพี่น้องเขามินิมาร์ทฟังธรรมะสนใจตากแอร์เย็นๆอีกแล้วพี่น้องจ้า ของพันมาหาในอยู่ในกินมาหาของสามมนต์บ่แม่นเทียนขาวเทียนไขว่าพี่น้องเด้อว่าแม่นเทียนแบบนี้เด้อจ้ะเพิ่นว่าสีขาวสีขาวอยู่จ้ะแต่บ่บ่แม่นแบบนี้เนาะบ่แม่นแบบนี้จ้ะเทียน ถ้าเทียนน้ำมนต์ต้องห่อไก่ขนมขนมพี่น้อง
ยังดิ้นตูมตามอยู่
ฟังธรรมะสอนใจไปพร้อมจ้ะคนหลายบ่เปิดแมสเด้อคนหลายพี่น้อง
ไม่ไปไหน หญิงสาวผู้สังเกตเห็นหางที่
หาเนี่ยอยู่ในกินกันจ้ะ
มันติดตาข่าย
จ้ะเห็นปะ นี่ เทียนน้ำมนต์ก็มีพี่น้องจ้ะนี่อันนี้เพิ่นเอิ้นของเยอะ ของกระหลายคนกระหลายพี่น้องจ้า ของพันสิพามาเบิงเทียนน้ำมนต์พี่น้องจ้า นี่เทียนน้ำมนต์ก็มี
มีเสียงพูดออกมา
น่า นี่ละจ้ะ
ขอบใจ
ธรรมะสอนใจไปด้วยเนาะพี่น้องจ้า
ขอบใจเจ้ามากนะ ข้าไม่ทำอะไรคนที่มีบุญคุณหรอก อย่ากลัวข้าเลย
เรียบเรียบร้อยไปกลับบ้านพี่น้องจ้า หลายอย่างหลายแนว หอบเต็มหอบพี่น้องพงพันบ่ได้ตะกร้ามาเนาะ บ่ได้กระตามาพี่น้องกระดาษแบบนี้จ้ะเด้อพี่น้องจ้าหลายๆคนหูหลายๆคนบ่หูจ้ะอันนี้คือเทียนน้ำมนต์เทียนน้ำมนต์เพื่อสิห่อกระดาษแบบนี้จ้ะพี่น้องจ้า นี่เดี๋ยวก็จะครบแล้วก็จะกลับบ้านนะพ่อแล้วละพี่น้องเนาะ ได้ของครบแล้วจ้ะได้ของครบแล้วเนาะหลายอย่างหลายแนว นี่ของกับหลายอย่างหลายแนวพี่น้องจ้ะไก่ขนมขนมพี่น้อง ฟังธรรมะสอนใจไปพร้อมจ้ะคนหลายบ่เปิดแมสเด้อคนหลายพี่น้อง หาเนี่ยอยู่ในกินก็จ้ะ แต่ถ้าเทียนน้ำมนต์ต้องมีห่อกระดาษแบบนี้เนาะนี่เพื่อสิพันกระดาษไว้จ้ะ เดี๋ยวก็จะครบแล้วก็จะกลับบ้านนะพ่อแล้วละพี่น้องเนาะ ได้ของครบแล้วจ้ะได้ของครบแล้วเนาะหลายอย่างหลายแนว นี่ของกับหลายอย่างหลายแนวพี่น้องจ้ะก็จ้ะเพราะว่าอยู่บ้านมืดพอดี
หรือทำร้ายเธอเลย เมื่อเห็นเธอค่อยลด
กระดาษ ชู่ เรียบเรียบร้อยไปกลับบ้านพี่น้องจ้ะ หลายอย่างหลายแนว หอบเต็มหอบพี่น้องพงพันบ่ได้ตะกร้ามาเนาะ บ่ได้กระตามาพี่น้อง
มีเสียงพูดออกมา
น่า นี่ละจ้ะ
ขอบใจ
ธรรมะสอนใจไปด้วยเนาะพี่น้องจ้ะ
ขอบใจเจ้ามากนะ ข้าไม่ทำอะไรคนที่มีบุญคุณหรอก อย่ากลัวข้าเลย
ไก่ขนมขนมพี่น้อง ฟังธรรมะสอนใจไปพร้อมจ้ะคนหลายบ่เปิดแมสเด้อคนหลายพี่น้อง หาเนี่ยอยู่ในกินก็จ้ะ จะได้แล้ว
ลุกขึ้นเถิด
ได้แล้ว
เจ้าพูดได้ด้วยหรือ
อือ
นี่ข้าไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม
จ้ะ
เจ้าคงไม่ใช่จระเข้ธรรมดาแน่
ธรรมะสอนใจพี่น้องจ้ะ ก็สิมีธรรมะสอนใจเดี๋ยวก็จะครบแล้วก็จะกลับบ้านนะพ่อแล้วละพี่น้องเนาะ
เจ้าเป็นใครกัน
ได้ของครบแล้วจ้ะได้ของครบแล้วเนาะหลายอย่างหลายแนว นี่ของกับหลายอย่างหลายแนวพี่น้องจ้ะน้องจ้ะหัวกับฟูห้องก็เลิกงานพี่น้อง เพิ่งจะเลิกงานบ่เป็นหยังจ้ะส่งงานต่อไปเดี๋ยวก็จะครบแล้วก็จะกลับบ้านนะพ่อแล้วละพี่น้องเนาะ ได้ของครบแล้วจ้ะได้ของครบแล้วเนาะหลายอย่างหลายแนว นี่ของกับหลายอย่างหลายแนวพี่น้องจ้ะไก่ขนมขนมพี่น้อง ฟังธรรมะสอนใจไปพร้อมจ้ะคนหลายบ่เปิดแมสเด้อคนหลายพี่น้อง หาเนี่ยอยู่ในกินก็จ้ะ จะ เรียบเรียบร้อยไปกลับบ้านพี่น้องจ้ะ หลายอย่างหลายแนว หอบเต็มหอบพี่น้องพงพันบ่ได้ตะกร้ามาเนาะ บ่ได้กระตามาพี่น้องเดี๋ยวก็จะครบแล้วก็จะกลับบ้านนะพ่อแล้วละพี่น้องเนาะ ได้ของครบแล้วจ้ะได้ของครบแล้วเนาะหลายอย่างหลายแนว นี่ของกับหลายอย่างหลายแนวพี่น้องจ้ะถ้าเทียนน้ำมนต์ต้องมีห่อกระดาษแบบนี้เนาะนี่เพื่อสิพันกระดาษไว้จ้ะ ได้อะไรเนาะพองพันสีเมาอย่างเนาะบัดนี้โอ้ หาก็จะพี่น้องจ้ะฟังธรรมะไปพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ฟังไปด้วยทางนี้ของหลายอยู่จ้ะ มนต์บ่แม่นเทียนขาวเทียนไขว่าพี่น้องเด้อบ่แม่นเทียนแบบนี้เด้อจ้ะเพิ่นว่าสีขาวสีขาวอยู่จ้ะแต่บ่บ่แม่นแบบนี้เนาะบ่แม่นแบบนี้จ้ะเทียน ถ้าเทียนน้ำมนต์ต้องห่อนี่แหละจ้ะเทียนน้ำมนต์เนาะมันสิแตกต่างกับเทียนไขปกติเนาะเทียนไขปกติมันก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องจ้ะนี่ สิเป็นสีขาวสิเป็นแพ็คจ้ะเป็นแพ็คหรือจะเป็นหนึ่งเล่มขอบคุณทุกการรับชมคลิปให้ปองพันธุ์พี่น้องเด้อเบิ่งคลิปให้จบแล้วอย่าฝากเรียนผ่านพี่น้องจ้ะถ้ามีอันแนวสนับสนุนกับเบิ่งแนวสนับสนุนให้ปองพันธุ์นำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณมากมายนะจ้าเริ่มๆทุกกระดาษแบบนี้จ้ะเด้อพี่น้องจ้ะหลายๆคนหูหลายๆคนบ่หูจ้ะอันนี้คือเทียนน้ำมนต์ เทียนน้ำมนต์เพื่อสิห่อกระดาษแบบนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ แล้วๆมาแจ้งข่าวแถลงไขเทียนน้ำมนต์พี่น้องจ้ะมานี่ก็สิมาหาของใส่ของสวยขออนุญาตปิดปากคือเก่าเหมือนเดิม
ล้มลงนั่ง จระเข้ใหญ่อ้าปากกว้าง
ฟังเสียงธรรมะสอนใจไปพร้อม
แต่แทนที่มันจะทำร้ายกลับมี
โปรไฟล์ไปละจ้ะ กลับบ้านได้แล้วของกินแล้วบ๊ายบาย เนาะ ของหลายอยู่พี่น้องมาโซนนี้ก็จะเป็นพวกกระดาษทิชชู่เนาะ เป็นกระดาษทิชชู่เป็นหลายๆอย่างหลายๆแนวพอแรกก็เอาไปสักห่อก็จ้ะเพราะว่าอยู่บ้านเมิดพอดี
หรือทำร้ายเธอเลย
กระดาษทิชชู่
เมื่อเห็นเธอค่อยลด
เดี๋ยวก็จะครบแล้วก็จะกลับบ้านนะพ่อแล้วล่ะพี่น้องเนาะ ได้ของครบแล้วจ้ะ ได้ของครบแล้วเนาะหลายอย่างหลายแนวนี่ของกับหลายอย่างหลายแนวพี่น้องจ้ะได้อะไรเนาะพองพันสีเมาอย่างเนาะบัดนี้โอ้ หาก็จะพี่น้องจ้ะฟังธรรมะไปพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ฟังไปด้วยทางนี้ของหลายอยู่จ้ะ นี่แหละจ้ะเทียนน้ำมนต์เนาะมันสิแตกต่างกับเทียนไขปกติเนาะเทียนไขปกติมันก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องจ้ะนี่ สิเป็นสีขาวสิเป็นแพ็คจ้ะเป็นแพ็คหรือจะเป็นหนึ่งเล่ม นี่แหละจ้ะ ได้อีกแล้วพองพันกับสิมาหาตัวบัดนี้ ของหลายอยู่ ได้แล้วแล้วมาแจ้งข่าวแถลงไขเทียนน้ำมนต์พี่น้องจ้ามานี่ก็สิมาหาของใส่ของสวยขออนุญาตปิดปากคือเก่าเหมือนเดิม
ล้มลงนั่ง จระเข้ใหญ่อ้าปากกว้าง
ฟังเสียงธรรมะสอนใจไปพร้อม
แต่แทนที่มันจะทำร้ายกลับมี
เรียบเรียบร้อยไปกลับบ้านพี่น้องจ้า หลายอย่างหลายแนว หอบเต็มหอบพี่น้องพงพันบ่ได้ตะกร้ามาเนาะ บ่ได้กระตามาพี่น้องมนต์บ่แม่นเทียนขาวเทียนไขว่าพี่น้องเด้อบ่แม่นเทียนแบบนี้เด้อจ้ะเพิ่นว่าสีขาวสีขาวอยู่จ้ะแต่บ่บ่แม่นแบบนี้เนาะบ่แม่นแบบนี้จ้ะเทียน ถ้าเทียนน้ำมนต์ต้องห่อโปรไฟล์ไปละจ้ะ กลับบ้านได้แล้วของกินแล้วบ๊ายบาย น้องจ้ะหัวกับฟูของก็เลิกงานพี่น้อง เพิ่งจะเลิกงานบ่เป็นหยังจ้ะส่งงานต่อไปขนมขนมพี่น้อง ฟังธรรมะสอนใจไปพร้อมจ้ะคนหลายบ่เปิดแมสเด้อคนหลายพี่น้อง
หญิงสาวผู้สังเกตเห็นหาง
หาแนวอยู่ในกินกันจ้ะ
มันติดตาข่าย
จ้ะถ้าเทียนน้ำมนต์ต้องมีห่อกระดาษแบบนี้เนาะนี่เพื่อสิพันกระดาษไว้จ้ะอ่ะ ได้แล้ว
ลุกขึ้นเถิด
ได้แล้ว
เจ้าพูดได้ด้วยหรือ
อือ
นี่ข้าไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม
จ้ะ
เจ้าคงไม่ใช่จระเข้ธรรมดาแน่
ธรรมะสอนใจพี่น้องจ้ะ ก็สิมีธรรมะสอนใจเห็นปะ
เจ้าเป็นใครกัน
นี่ เทียนน้ำมนต์ก็มีพี่น้องจ๋านี่ อันนี้เพิ่นเอิ้นนี่ล่ะจ้ะเทียนน้ำมนต์เนาะมันสิแตกต่างกับเทียนไขปกติเนาะเทียนไขปกติมันก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องจ๋านี่สิเป็นสีขาวสิเป็นแพ็คจ้ะเป็นแพ็คหรือจะเป็นหนึ่งเล่มนี่ล่ะจ้ะเทียนน้ำมนต์เนาะมันสิแตกต่างกับเทียนไขปกติเนาะเทียนไขปกติมันก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องจ๋านี่สิเป็นสีขาวสิเป็นแพ็คจ้ะเป็นแพ็คหรือจะเป็นหนึ่งเล่มดีจ้าพี่น้องจ๋า เขามินิมาร์ทอีกแล้วพี่น้องเขามินิมาร์ทฟังธรรมะสอนใจตากแอร์เย็นๆอีกแล้วพี่น้องจ้า ของพันมาหาในอยู่ในกินมาหาของสามมนบ่แม่นเทียนขาวเทียนไขว่าพี่น้องเด้อบ่แม่นเทียนแบบนี้เด้อจ้ะเพิ่นว่าสีขาว สีขาวอยู่จ้ะแต่บ่บ่แม่นแบบนี้เนาะบ่แม่นแบบนี้จ้ะเทียน ถ้าเทียนน้ำมนต์ต้องห่อไข่เนาะ
เธอทั้งแปลกใจและ
ของหลายอยู่พี่น้องมาโซนนี้ก็สิเป็นพวกกระดาษทิชชู่เนาะ เป็นกระดาษทิชชู่เป็นหลายๆอย่างหลายๆแนว พอแล้วก็เอาไปซักพอกแล้วๆมาแจ้งข่าวแถลงไขเทียนน้ำมนต์พี่น้องจ้ามานี่ก็สิมาหาของใส่ของสวยขออนุญาตปิดปากคือเก่าเหมือนเดิม
จระเข้ใหญ่อ้าปากกว้าง
ฟังเสียงธรรมะสอนใจไปพร้อม
แต่แทนที่มันจะทำร้ายกลับมี
โปรไฟล์ไปละจ้ะ กลับบ้านได้แล้วของกินแล้วบ๊ายบาย เห็นปะ นี่ เทียนน้ำมนต์ก็มีพี่น้องจ๋านี่ อันนี้เพิ่นเอิ้นก็จ้ะเพราะว่าอยู่บ้านเมิดพอดี
หรือทำร้ายเธอเลย
กระดาษทิชชู่ได้แล้ว
เมื่อเห็นเธอค่อย ลุกขึ้นเถิด
ได้แล้ว
เจ้าพูดได้ด้วยหรือ นี่ข้าไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม
จ้ะ
เจ้าคงไม่ใช่จระเข้ธรรมดาแน่
ธรรมะสอนใจพี่น้องจ๋า ก็สิมีธรรมะสอนใจโปรไฟล์ไปละจ้ะ
เจ้าเป็นใครกัน